ลองเช็คที่นิ้วของตัวเองกันดูสิคะว่าแหวนนามสกุลของใครที่เป็นสีลงยาแล้วมันลอกออก เพชรไม่สดใสหรือสีทองซีดจาง ลองส่งมาให้ซอโมดิฟายใหม่แบบท่านนี้ดูค่ะ เริ่มแรกเลยลูกค้าต้องการเปลี่ยนสีลงยาจากสีน้ำเงินเป็นลงยาสีแดง และขยับไซส์ให้แน่นขึ้นถึงหนึ่งเบอร์ และก็อยากจะทำให้เพชรมันดูสดใส และตัวเรือนสีทองเข้มสุกขึ้นค่ะ ไหนๆก็ทำแล้วก็จัดไปให้ยกเซตเลยค่ะซอทำการล้างสีลงยาเดิม เติมสีลงยาใหม่ เปลี่ยนเพชรใหม่ทุกเม็ดเป็นเพชรรัสเซียที่เกรดที่ดีขึ้น ขยับไซส์ให้แน่นขึ้นหนึ่งเบอร์ และชุบตัวเรือนให้ดูทองสุกอร่ามนิ้วมากขึ้นค่ะ ไหนใครเช็คแล้วอยากจะทำให้มันดูสวยงามแบบนี้ ส่งมาใช้บริการกับลักซิรีคลองหลวงของเราได้เลยนะคะ แค่เปลี่ยนสีลงยาแล้วโมดิฟายเล็กน้อยก็ประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ อีกรายการหนึ่งสำหรับงานลงยาแอบมุมด้านซ้ายบนค่ะ ลูกค้าอยากเปลี่ยนจากเลสเงินปกติธรรมดา ให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นด้วยการเติมสีลงยาของเลสเปลี่ยนลุคจากเลสเงินธรรมดาธรรมดาที่ใส่แล้วอาจจะดำง่าย เป็นเลสลงยาสีน้ำเงินที่ใส่แล้วดูมีชีวิตชีวาขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ ตัวเลสนะคะจะทำการลงยาโทนสีน้ำเงิน แล้วก็ลงยาโทนสีแดงและสีเขียว หลังจากนั้นจะทำการชุบล้างตัวเรือนด้วยทองคำขาวแล้วตบท้ายด้วยผ้าวิบวับที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านของเรา ที่จะทำให้ตัวเรือนนั้นมันดำช้ากว่าปกติอีกด้วยจ้า ซึ่งน้องๆทีมงานของซอที่ทำการลงยานั้นก็จะใช้เทคนิคการลงยาเป็นแบบเย็นนะคะ โดยใช้เข็มเล็กๆในการแต้มทีละจุดเพื่อเก็บรายละเอียดในแต่ละอย่างนะคะ ให้ได้ดีเทลที่ดีที่สุดค่ะ ใครจะส่งมาซ่อมสีลงยาของเลสหรือว่าจะลงยาเลสใหม่แบบนี้ ส่งมาใช้บริการได้ที่รักสิริคลองหลวงปทุมธานี ร้านเราตั้งอยู่หลังตลาดไทย หน้าตลาดสดอายารา เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์หยุดทุกวันพุธ สิบโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งปักหมุดมาหาเรากันได้เลยจ้า